สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่ทุกท่านได้เห็นที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ นั่นก็คือเบรกเกอร์นั่นเองนะครับเบรกเกอร์ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับการตรวจเช็ค เบรกเกอร์ว่าดีหรือเสียใช้งานได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปได้เลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิค นะครับ เทคนิคการตรวจเช็ค อุปกรณ์เบรกเกอร์นะครับ ว่ายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ดีหรือไม่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ ตัว ของ ยี่ห้อช้างนะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเราก็จะเอามา เป็นตัว ตรวจวัดตรวจเช็คกันนะครับ ส่วน วิธีการตรวจเช็คนั้นนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือมิเตอร์ครับ อ่าเสียบใช้มิเตอร์นะครับ เสียบสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมจะปรับ ย่านไปที่วัดย่านโอห์มเหมือนเดิมนะครับ และจะให้ อ่า เป็นค่าเสียงนะครับ ก็กดตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะวางมิเตอร์ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ให้ทุกท่านสังเกตดูครับ สภาพแต่ทั้งสองตัวนะครับ ทุกท่านคิดว่าตัวไหนที่ใช้งานไม่ได้แล้วครับ พิจารณาดูนะครับ ถ้าบ้านท่านนะครับ สันนิษฐานว่าที่บ้านของท่านนะครับ เวลาไปขึ้นเบรกเกอร์แล้วนะครับประมาณนี้ขึ้นเบรกเกอร์แล้ว ใช้งานไม่ได้นะครับ ที่บ้านระบบไฟ ของวงจรนั้นใช้งานไม่ได้ หรือมีปัญหานะครับ ทุกท่านสันนิษฐานแล้วว่าน่าจะเป็นที่เบรกเกอร์นะครับ ก็ อันนั้นคือสันนิษฐานเบื้องต้นใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้ว่าเบรกเกอร์เสียหรือ ดีจริงหรือไม่นะครับ แล้ววันนี้ครับ เรามีวิธีแบบไม่ต้องเดาครับ ดีกว่าไหมครับ ถ้าเราไม่ต้องเดา เรามาเช็คกันดูเลยครับว่าชุดเนี้ยที่เราคิดว่ามันเสียเนี่ย ถ้าระบบภายในบ้านเนี่ยมันมีปัญหา แล้วเราคิดว่าอุปกรณ์เบรกเกอร์เนี่ยเสียนะครับ เราไม่ต้องเดาเลยครับวันนี้เนาะ เราก็จะมีเทคนิคการเช็คเลยครับ อันดับแรกครับ เปิดมิเตอร์ แล้วก็วัดย่านโอห์มเหมือนเดิมนะครับ ผมจะให้มันเป็นค่าของเสียงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้เบรกเกอร์อยู่ในสภาวะ off อยู่นะครับ สังเกตนะครับ ให้ทุกท่านมาจิ้มนะครับ ผมจะจิ้มตรงนี้ครับ ตูดเลยนะครับ เป็นค่าที่แม่นยำที่สุดนะครับ ถ้าบางครั้งเรามาจิ้มตรงหัวน็อตเนี่ย บางครั้งหัวสกรูหรือหัวน็อตเนี่ย มันขันเข้าไม่แน่นหรือมันหลวมนะครับ มันก็จะเราเราก็มันจะไม่แม่นยำนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ผมจะจิ้มตรงตูดอย่างนี้เลยนะครับ และจิ้มตรงนี้ครับ อ่า สังเกตที่มิเตอร์เสียงไม่ดังนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนขั้วมั้งครับ ตรงนี้ก็ไม่ดัง อ่า เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ เพราะว่ามัน off อยู่นะครับ พอเรา on ขึ้นนะครับ เราก็มาแตะเหมือนเดิม สังเกตมิเตอร์ตอนนี้ครับ มีเสียงแล้วนะครับ อ่า แล้วมาอีกขั้วหนึ่งนี่ครับ อ่า ก็มีเสียงเหมือนกันนะครับ นั่นแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ดีหรือเสียครับ อ่า เบรกเกอร์ตัวนี้รับประกันได้เลยว่ายังใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่า สมมุติว่า อ่ะ จากถ้าสมมุติกรณีถ้าเรา off นะครับ เรามาที่ค่า off เราลงเป็นสภาวะให้มันปิดอยู่นะ แล้วเราจิ้มนะครับ แล้วเราจิ้มขั้วอย่างนี้ แล้วก็ขั้วนี้นะครับ อ่ะ ถ้ามันดังนะครับ ถ้าสมมุติถ้ามิเตอร์ของผมดังนะครับ สมมุติถ้าเราจิ้มขั้วนี้นะครับ ในสภาวะปิดอยู่นะครับ นั่นแสดงว่าขั้วนี้ครับช็อตกันแล้วนะ น่าจะน่าสัมผัสข้างใน น่าจะช็อตกันแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้า off แล้วก็จิ้ม แล้วมันดังนะครับ ถ้ามิเตอร์ดังนะ อ่า แสดงว่าสองขั้วเนี้ยช็อตกันนะครับ ครับ น่าจะช็อตละลายเข้าหากันนะครับ อ่า สำหรับตัวนี้นะครับ สรุปแล้วว่าใช้งานได้อยู่นะครับ อ่า แล้วเรามาดูตัวนี้ครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองลักษณะสภาพก็ดูอาจจะเก่าแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ อ่า จริงๆแล้วมันจะมีตัวขันล็อกอย่างนี้นะครับ ก็พอดีว่ามันหักไปนะครับ แต่ผมก็ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ปั๊บนะครับ เราก็จิ้มนะครับเหมือนเดิม ตัวนี้ในสภาวะ off นะครับ ในสภาวะ off อย่างนี้นะ ตรงนี้นะครับ ไม่ดังนะครับ โอเค มาขั้วนี้บ้างนะครับ ไม่ดังเหมือนกันนะครับ แสดงว่าสภาวะ off ไม่ดัง แสดงว่า ยัง ปกติอยู่นะครับ ยังไม่มีการ ละลายใดๆนะครับ แต่เราลองมาดูในสภาวะ on นะครับ on breaker ขึ้นแล้วนะครับ จะ นำไฟไปใช้แล้วนะครับ จิ้มครับ อ่า ไม่ดังนะครับอ่า ไม่ดังนะครับ มาดูข้อนี้บ้าง ข้อนี้ สังเกตที่มิเตอร์ครับ มิเตอร์ก็ไม่ดังนะครับในสภาวะ on แล้วนะอ่า ลองจิ้มดีๆอีกทีนึงสินะครับ เช็คให้ละเอียดนะครับ ไม่ดังเหมือนเดิม เรามาเช็คตัวนี้อีกทีสินะครับ ไม่ดังเหมือนเดิมเลยครับ นั่นแสดงว่าอะไรครับนั่นแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนสาเหตุจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราต้องดูข้างในนะครับถ้าเราถ้าผมจะให้ผมสันนิษฐานนะครับ หน้าสัมผัสอาจจะไม่สัมผัสกันโดยแนบชิดนะครับเลยทำให้ หน้าเราตรวจวัดไม่ได้นะครับสะพานไฟมันมันไม่แตะกันนะครับอืมนี่ อันนี้คือสภาวะสะพานไฟไม่ถึงกันนะครับ นะครับเป็น อย่างนี้ขนาดเราออนแล้วนะ อาจจะ ขั้วหรือว่า แผ่นสะพานไฟละลายหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบครับก็เป็นได้หลาย สาเหตุนะครับ ข้างใน ก็ยังไม่ได้ถอดนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ที่เรามาตรวจเช็ค ทำไมเราต้องตรวจเช็คตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าหนึ่งเลยนะครับที่ผมเคยเจอมานะครับที่ผมเคยไปแก้งาน ให้ ชาวบ้านหลายๆคนนะครับหรือ หรือลูกค้าที่เขาให้ไปแก้นะครับให้ไปตรวจเช็คนะครับหนึ่ง เวลาเขาขึ้นเบรกเกอร์แล้วนะครับเขา on เบรกเกอร์เนาะ เขา on เบรกเกอร์ เอาไปใช้ในวงจรแสงสว่างนะครับ ทีนี้ วงจรแสงสว่าง ใช้งานไม่ได้ครับเปิดไฟไม่ติดเอ๊ะเอ้ยนะครับ ไฟมาสองเส้นเอ้ยอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เราสันนิษฐานเลยครับว่า สมมุติถ้าเราเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้า หลอดบัลลาดอะไรต่างๆนะครับดูแล้วมันยังปกตินะครับส่วนวิธีการเช็คบัลลาดหลอดอะไรนั้นก็สามารถกลับไปชมคลิปเก่าๆของผมได้นะครับซึ่งผมมีวิธีไว้แล้วนะครับถ้าเช็คพวกนั้นแล้วแล้วมันยัง ใช้งานไม่ได้นะครับ ให้ทุกท่านมาลองมาดูตัวเบรกเกอร์ดูนะครับ ให้มาเช็คเบรกเกอร์ดูนะครับว่า จุดใดจุดหนึ่งหลวมหรือเปล่านะครับแล้วลองขัน ขันล็อกให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับอ่า แล้วกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สองนั่นก็คือ ไฟมาปกติครับไฟมาหนึ่งเส้นแล้วก็นิวตันนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ทุกท่านครับ บางบ้านนะครับเขาจะมีไขควงเช็คไฟเนาะไขควงเช็คไฟนะครับเขาก็เอามาจิ้มนะครับเขาก็เอามาจิ้มตรงสายลายเช็คแล้วมันก็ ก็แสดงสถานะหลอดไฟมาตามปกติใช่ไหมครับ N ก็ไม่มีไฟใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ยังแก้ไม่ได้นะครับตอนนั้นนะ อ่า และทีนี้ครับ จริงๆแล้วนะครับ คือเป็นปัญหาตัวที่เบรกเกอร์ด้วยนะครับนั่นก็คือเบรกเกอร์มีปัญหานะครับเพราะว่าหนึ่ง เช็คแล้วมันเช็ค แค่ไฟมาไม่มาใช่ไหมครับว่าตรงนี้มีไฟ นะครับหรือไม่มีไฟใช่ไหมครับ ไฟก็มาตามปกติแหละครับถ้า ตอนนั้นนะนะ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าไฟเนี่ยมาครบหรือเปล่า นะครับไฟบ้านมันต้องสองร้อยยี่สิบโวลต์ถึงสองร้อยสามสิบโวลต์ใช่ไหมครับ แต่ ถ้าเรา แค่เอาไขควงเช็คไฟจิ้มอย่างเงี้ย ไฟมันก็แสดงสถานะ มาอยู่แล้วครับถึงแม้ว่ามาน้อยนะครับแต่มันก็มาอยู่แล้วนะ อ่านั่นคือประเด็นนะครับถ้าเราอยากจะรู้นะครับ เช็คไปแล้วแล้วมัน เช็คแล้วว่าไฟมาครบทุกอย่างแล้วทำไมไฟถึงใช้งานไม่ได้นะครับ ให้เรามาจิ้มเลยครับ ปรับไปที่โวลต์นะครับ โวลต์กระแสสลับนะครับแล้วก็จิ้มไป นะครับ อ่าแล้วก็เราก็จิ้มไปอย่างนี้นะครับปรากฏว่าไฟมาแค่ร้อยกว่าโวลต์นะครับอ่า พอผมวัดไฟแล้วนะครับไฟมาแค่ร้อยกว่าโวลต์แต่ตรงเนี้ยมาเต็มนะครับตรงหัว ตรงหัวเมนเนี่ยมาเต็มแต่ออกออกจากตัวเนี้ย ไม่เต็มนะครับไปออกไปไม่เต็มนะครับ นั่นก็แสดงว่า ตัวนี้มันมีปัญหาหรือว่าอาจจะเกิดขี้เกลือนะครับ อาจจะเกิดขี้เกลือตรงจุดขันล็อกนี้ก็เป็นได้นะครับ พอผมแก้ไขให้เสร็จสิ้นก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ นั่นก็คือ อา สาเหตุที่เจอกัน ไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับ แต่โอกาสที่จะเป็นเนี่ยก็มีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะก็สำหรับเบรกเกอร์นะครับ เป็น ตัวตัด วงจรนะครับ วงจรย่อยนั่นเองนะครับ ก็สามารถ เอาไปใช้กับระบบไฟต่างๆนะครับ เป็นวงจรย่อยเนาะ ก็สามารถถ้าเราจะเช็ค อุปกรณ์ ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ เราก็เอาลงก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะนี่เนาะเป็นตัวตัดไฟ นั่นเองนะครับ แล้วเป็นสะพานไฟ เพื่อนำไฟมาใช้งาน นะครับ ถ้าเกิดกระแสเกินนะครับ ก็อาจจะมีก็จะเกิดการทริปนั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะหลักการทำงานสำหรับอุปกรณ์เบรกเกอร์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านครับสำหรับการตรวจเช็คอุปกรณ์ เบรกเกอร์นั่นเองนะครับ ก็ วิธีการเช็คแล้วก็หลักการทำงานผมก็ได้อธิบายไปตอน เนื้อหาของคลิปแล้วนะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับ ก็น่าจะประสบปัญหา อาจจะอาจจะก็ได้นะครับ อาจจะประสบปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำวิธีของผมเนี่ย ไปตรวจเช็คหรือตรวจวัดกันได้นะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ยยังปกติมีสภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ก็ส่วนวิธีนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ สามารถนำเทคนิคนี้นะครับนำไปต่อยอด ตรวจวัดอุปกรณ์ไฟต่างๆก็ได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ก็ใครมีอะไรสอบถาม แล้วก็อยากจะให้ผมตรวจเช็ค อุปกรณ์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมสักคนละเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ ที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเท่านี้ครับ ขอกราบสวัสดีครับ